แทนแทนพร้อมรับความสดใสเกลี้ยงกับแพตตี้สติกเกอร์ วี หนึ่ง ราคาเป็นมิตร สามสิบห้า บาทได้สติกเกอร์ไปกดเล่นตั้ง สี่สิบ ตัว ถ้าไม่มีเพื่อนให้กดสติกเกอร์แล้วก็ไม่ใช่ปัญหา เพียง subscribe บนแพลตฟอร์ม Twitch ก็จะมีกลุ่มไลน์ชาวตุ่นไว้กดสติกเกอร์เล่นกัน ไม่เหงาแน่นอน รออะไรอยู่ล่ะ กดซื้อเลย ซื้อสิ ซื้อหรือยัง โอ้โห เฉย พี่แจงหลอนเกิน ทำอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อ เก็บตังค์เข้าคลัง
โอเค โอเค อะไร ใครจะทำ
พี่จ๊อบ
ใคร พี่จ๊อบใช่ไหม
พี่จ๊อบโกหกพี่จ๊อบเป็นโรอะไรไม่รู้แต่พี่จ๊อบไม่ยอมพูดความจริงพี่จ๊อบบอกว่าเป็น Canadian แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ลองไหม
ลอง list ได้เลยพี่จ๊อบ
ลองไหมว่าเป็น Canadian หรือเปล่า
ไม่ต้องแพตตี้ไว้ก่อนไว้ก่อน
โอเคโอเคโอเค
ไว้ก่อนเก็บไว้เก็บไว้
โอเคโอเคโอเค
น่ากลัวมากเลย
ให้น้องพี่เจมส์เลยไป
เอาจริงปะเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มี
หนูทำความสะอาดแป๊บนึง โอ้ยเมื่อไหร่จะสะอาดเนี่ย สะอาดแล้ว
พี่จ๊อบพี่จ๊อบเขาโกหก
ทำไมเหรอ
เขาโกหกโรน่ะ
โหลครับทุกคนเออ
แล้วตาย
เจอศพอยู่ล่างขวาครับผมเออผมเดินลงมาหลังจากแยกกับเพื่อนๆที่น้ำพุเดินลงมากับสกาโมโต้แล้วก็เจอหนึ่งคนกำลังเออเป็นน่องไก่
น่องไก่
พี่เอฟคนนี้เราเจอตอนต้นเกมป่ะฝั่งซ้ายใช่ไหม
คือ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 ใครเดินไปกับอาจารย์ฟุกมั้งครับ
มิ้นเห็นมีน้องคาคูไบ
ผมตอนเออบอก
ไหนว่าคาคูไป
น้องซูมี่
ผมว่าอาจารย์ฟุกน่าจะฆ่าเองหมดเอง
บัสเย็นเย็นเย็นบัสเย็นเย็นก่อน
เฮ้ย
อันนี้บัสส่วนตัวเปล่า
ไม่รู้สึกถึงน้ำเสียงส่วนตัวเลย
เออจริง
บัสมีเหตุผล
ใช้สติ
ว่า
ใช้สติอ่ะซูเปอร์บัสซูเปอร์บัสไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ชดาเกิดข้างๆผมแล้วผมพยายามสื่อสารภาษาลิงด้วยเขาเดินหนีแสดงว่าเขา
โอเค
ไม่ใช่ลิงครับ
เขาไม่ใช่ลิง
เอ้ยงงอ่ะกด skip ดีกว่า
เดี๋ยวเราเราต้องโหวตลิงออกหรือเปล่า
พี่ฟุกผมฆ่าไหมพี่
เออเราโหวตลิง
เอาลืมโหวต
เราน่าต้องโหวตลิงออกก่อนนะ
เดี๋ยวล้างหน้าผมโหวตลิง
หนูโหวตไม่ทัน
ซูเปอร์บัสระวังตัว
ผมเป็นมนุษย์ผมเป็นมนุษย์
บัสเป็นลิง
เออเต้เราไปปกป้องซูเปอร์บวย
โอเคโอเค
นักคัชของเรา
ให้ซูเปอร์บวยเก็บคัส
อุ้ยหนูพี่พี่เฝ้าหนูแป๊บนึง
ผมไม่ใช่ผม
โอเคหนูได้ถุงแล้ว
คนที่ตายอ่ะคือตอนแรกเขาอยู่ฝั่งซ้ายมีผมพี่เอฟแล้วก็บัสขึ้นมาเจอคนที่ชื่ออะไรนะเกสามอะไรนะที่เขาเป็นเป็ดระเบิด
พี่จัดนะจอบจัด
พี่จ๊อบ
พี่จ๊อบ
ไอคนที่ตายคือออกไปขวาแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตอนนั้นผมว่าพี่ฟุกมีโอกาส
โอเครับทราบ
ใช่
แต่ล่างหน่อยทำ quest ทำ quest
เอาได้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 
หนูมีสถานีตำรวจอ่ะ
ซ้ายล่างสุด มามามาตามมาก่อนตามมาก่อน
ก็นี่ไงซ้ายล่าง
นี่ซ้ายล่างเหรอ
เออ
ว่ะซ้ายล่าง
ปั๊มเงินแบบ
อันนี้คือเราเป็นคนดีปะ
เป็นคนดี
เราเหรอ
แป๊บนึงมันปั๊มมันต้องตรงจังหวะบ้างนะ
ใช่เพราะว่า
พี่เต้สามสองหนึ่ง
คือถ้า
สามสองหนึ่ง
มันเหมือนเลย
ตี
สามสองหนึ่ง
ตีสามสองหนึ่งตีสามสองหนึ่งตี
อะไร
ทำไมมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยอ่ะ
ตักเลย
ตักเลย
เป็นอยู่กันเป็นตักไง
อุ้ย
อ้าว
คือตัดพี่จ๊อบตัดชดาและผมทิ้งได้เลยครับ
ไอ้น้องพีนี่ทำตัวหน้าโดนฆ่าสุดเลยนะ
ซึ่ง
โอ้มันสืบจริงจัง
แรกมาตลอด
พี่
อันนี้น้ำ
ล่างซ้ายเขาอยู่ประมาณห้าคน
อันนี้พูดด้วยเหตุและผลพี่
เดี๋ยว list ให้มีมีผมพี่เต้แพทมากลุ่มแรกแล้วก็เป็นพี่เจมส์น้องแพทน้องบอสแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งวะจำไม่ได้
คนสุดท้ายที่มาคือชดา
แพท
ชดาก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอชดาก็อยู่นี่
เจอศพเจอกับใครคะ
เจอกับชดาเจอพี่จ๊อบ
ครับ
อ้าวแต่มีชดาสองคนเหรอ
ชดาอยู่กับผมสิ
ใช่
เอาแล้ว multiverse แมทเม
เพราะมีชดาอยู่นี่อีกคนหนึ่งด้วย
ตลอดเวลา
ชดาสองคนเลยเหรอ
ใช่ชดาอยู่ซ้ายนะเมื่อกี้อยู่กับพวกเราเลย
ชดากับชดากับเราจริงเพราะชดาพูด
ชดาตรงนี้ไม่พูดเลย
ใช่ชดาเดินแบบแพทไหน
มีสองแพท
เฮ้ยอย่าลืมนะนี่
ไม่ไม่ไม่อย่าทำเพื่อนผม
นี่มันพลัง double แพทนะอย่านะ
เออเออ
เพราะว่าแพท girl
อืม
พี่เต้มี quest ตรงไหนผมจะไปสั่น
เราจะบ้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 าพี่ยา
พี่เต้ผมตัดได้เจ็ดคนตัดพี่เต้ตัดผมตัดแพทขวามือห้าคนตะกี้
สั้นเลยนะ
เมื่อกี้มีคนปลอมเป็นชดาไงตัดพี่กายตัดพี่เจมตัดชดาตัดพี่จ๊อบตัดผมด้วย
ตัดผม
พี่ว่าจูบี้เป็น
จูบี้เหรอ
พี่จุ๊บแจงเหรอ
มีภาพมีภาพชดาตรงพี่ไม่พูดใช่ป่ะ
อ่า
ไม่พูด
เฮ้ยพี่ฟุกแอบฟัง
แอบฟังเฮ้ยเอาพี่ฟุกเลยไหมล่ะ
ผมพูด
เอาเลยป่ะ
ใช่ไหมพี่จ๊อบเมื่อกี้ชดาคุยกับเราตรงโกดัง
ใช่ครับใช่ครับ
ตัดตัดพวกเราเลยพี่เพราะชดาโดนปลอมตัวไปอยู่ตรงนั้นพี่
ไปให้พาไปทำ quest ตรงนี้ตรงนั้น
เขามีธนาคารท่าเรือท่าเทียบเรือ
เอาไปธนาคาร
อุ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
อย่ามั่วครับอย่ามั่วครับ
เฮ้ยผมรู้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงชดาอยู่ไหนอะเชี่ยถามชดาดีกว่าว่าราวแรกไปเกิดกับใครชดาน่า
เป็นศพไปแล้วมั้งผมว่า
ขอเข้าธนาคาร
ชดารอบแรกเกิดกับพี่แล้วพี่ใส่ภาษาลิงให้เขาก็เลยวิ่ง
ใช่แล้วก็เรา
ใช่ใช่ใช่
เออเขาวิ่งไปเจอใครต้อง
เฮ้ยดับไฟ
แต่ว่า
มิ้นหรือเปล่าร
อบสองรอบสองชดาเกิดกับผมกับพี่จ๊อบเลย
โหบอกเลยว่าเล่นสติ๊กแบบนี้นี่เล่นยากจัดข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เหมือน
เจ้าเฮ้ยดับแล้วไปดูดิใครดับเฮ้ยแล้วชดาหายไปไหนอะ
แต่ว่า
ต้องกดกิ่งปะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกด
มีทางที่จะเป็นกายกับพี่ไปได้
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น
อ๋อนี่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 
ชดาอยู่ไหนยังอยู่นี่ใครบอกตาย ชดาจำได้ไหมเราแรกเจอใครเกิดกับใครบ้างเกิดกับพี่เต้แล้วเดินไปเจอใครอีก
ก่อนกดมาได้ยินเสียงเฮ้ยของพี่ฟุกเหมือนว่าจะเผลอกดโดดลงท่อเหรอหรืออะไรพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เฮ้ยพี่ฟุกตกใจลงท่อ
ไม่ไม่ใช่
พี่เจมส์เราเอาประเด็นเมื่อกี้ก่อนหลังจากเราไปสืบพยานจากชดาแล้วเนี่ยเราได้ข้อมูลอะไรครับเชิญพี่เจมส์อภิปราย
ชดาสงสัยกายหรือเปล่าใช่ปะ
เล่นยากเป็นผียังไงก็เล่นยากถ้า stick กันขนาดเนี้ยยากจัดเลย
ไม่รู้
พี่เจมส์ทำไมไม่กล้าพูดแบบที่คุยกัน
ยังไม่ชัวร์เฟสหน้าเฟสหน้าเฟสหน้าเฟส
โอเคนี่ไง
ผมขอพูดเลยหน่อยพี่ฟุกเป็นแน่นอนครับโหวตเลยครับชัวร์
ผมเป็นคนแรกที่
จริงจริงชัวร์ชัวร์ชัวร์เลย
skip ครับ skip
อีสปอร์ตอีสปอร์ตเลยดิ
ครับ
ไอไอที่ว่าคาตาที่เขาทำอะไรอ่ะ
skip รอดพี่ skip รอดพี่ฟุกไปอะไร
โดดลงท่อเลยเหรอ
โดดท่อเลย
ใช่ไหม
ไอ้มอโต้
ไปเลยเหรอโดโด้หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยโดโด้
เออว่ะ อุ้ยได้อยู่ เราเป็นคนดีหรือเปล่า
เป็นคงดีมากๆเลย
โอเคไว้ใจได้หรือเปล่า
โอ้ยจะยืนรอไม่จะยืนรอไม่จะยืน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเห็นอะไรพี่แจงเห็นอะไร
เจอศพสีฟ้าใช่ปะพี่เป็นคนเช็คดวงวิญญาณตอนแรกมันยังเหลือดวงเดียวอยู่เลยแล้วพี่วิ่งมาแป๊บเดียวอ่ะแล้วก็มี report เกิดขึ้น
อืม
สงสัยแล้วเขาเป็นคน report ด้วย
อย่างนั้นสินะ
สั่นกระดิ่งเลยพี่เขาชื่ออะไรนะ
พีไงพี
จะยืน
ไอ้เหี้ยสั่นกระดิ่งเลย
ผมรู้ว่าจะดูเขาก่อน
ผมสงสัยคนหนึ่งครับปวดแล้วน่าจะชนะเลย พี่เชื่อผมจะยืน
เฮ้ย
เฮ้ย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 ใจเย็นบัสใจเย็น
แก๊งแก๊งผู้หญิงเขาเดินมาบอกผมว่าตอนแรกอะไรนะให้เขาเล่าดีกว่า
ตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะมันมีแค่ดวงเดียวแล้วพอแค่แป๊บเดียวเองเดินมาทำ quest แป๊บเดียวเองมีการโหวตเกิดขึ้นก็เลยคิดว่าคน report น่าสงสัยครับ
ไม่ตอนนั้นถามพี่จ๊อบได้ครับเราเดินมาเจอศพพร้อมกันครับพี่จ๊อบชดาพูดเลย
ใช่เราเราเราเดินมาเจอศพพร้อมกันสามคน
ที่อันนี้อ่ะเป็นไง skip skip บัสใจเย็นบัสใจเย็น
สกาโมโต้สกาโมโต้สกาโมโต้
ข้าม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 
สกาโมโต้อีกแล้ว
พี่โมเต้สกาโมโต้
ไปผมเหรอ
ไม่พี่เรียกเฉยๆน้องชายใจเย็น
โอ้ยอย่าเรียกผมแบบนั้นผมเสียว
กายเจอกันห้องศาล
ได้ได้
พี่เต้
นะ
เจ็บคอจัง
ตอนนั้น
พี่สงสัยจุ๊บจิ๊บจูบี้อ่ะจูบี้ยังพี่สงสัยอยู่นะ
พี่แจงอะนะ
เขาก็ดูเป็นคนดีนะเขาเป็นร่างทรง
อ่ะอ่ะอ่ะแพทอีกแพทหนึ่งอ่ะน่าสงสัยเหมือนกัน
แล้วก็สงสัยน้องมิ้นอ่ะไปก่อนของพี่ก่อนของพี่หนูต้องไปตกปลาข้างล่างนู่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยชัดเลยอ้าวเดี๋ยว สากาโมโตะจะบอกว่าสากาโมโตะปาดพี่โบเต้ต่อหน้าต่อตา
ดูผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
ที่ผมวิ่งตามชดา
ถ้างั้นก็เป็นทั้งคู่เลยถ้างั้นอ่ะ
พี่แคนเดียน
เอาสากาโมโตะออกก่อนสากาโมโตะปาดพี่โบเต้
เราเราโหวตบอสเราโหวตบอสแล้วผมจะบอกว่าตะเกียพี่กายผมอะน้องพี่ผมมาเล่นกับพี่มาเยอะบอกว่าเป็นคุณ Canadian แล้วพี่ยิ้มมุมปาก
พี่กายเอาจริงพี่ไปพี่พี่โดนถ่วงน้ำไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราหน้า
สากาโมโตะก่อนสากาโมโตะ
เอ้าการันตีนะว่าว่าว่าซูเปอร์บัสเป็น Canadian จริง
พี่แจงพี่แจงโหวตสากาโมโตะพี่แจงหาชื่อเจอหรือเปล่า
สากาโมโต้มันเป็นในสารเตี้ย
โหวตแล้ว
ไม่ขึ้นจริงแสดงว่าพี่แจงเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไอ้บอสเจอกันทำพี่กู
มันมีอีกคนนึงมันมีอีกคนนึงที่เดินปาดไปด้วยกันกับสากาโมโตะอยู่ข้างหน้าเราจำไม่ได้ว่าคือใคร
ทำ quest ทำ quest
ใช่กายเหรอ ใช่กายหรือเปล่าเฮียตรงเนี้ยกูจะไปปาดกูจะไปปาดไอ้ไอ้กายได้ปะกูไปปาดไอ้กายได้ปะ
เอาดิ
เอาเอาจริงใช่ไหม
อันนี้กูสงสัยเหมือนกันว่าว่าเป็นมือสังหารกูสงสัยว่าเป็นมือสังหาร
หาเลยมึงหาเดี๋ยวหาเลย
พี่เจมส์พี่กายอยู่ไหนอะ
น้องพีไม่ได้เป็นจริงๆเหรอ
ไม่จริงจริงจริง
เป็น quest ผมเสร็จแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ
เสร็จตะกี้
ผมผมเจอคนลงท่อครับผมเห็น
ใครใครใคร
ลงท่อครับ
พี่
ที่ที่ใส่ใส่โม่งโม่งครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่หัวโม่งครับ
ใส่หัวโม่ง
ใครไม่ตกใจเนี่ยเมื่อกี้
ตกใจหมด
คุมหัวครับ
พี่จ๊อบไงพี่จ๊อบไม่ตกใจ
พี่จ๊อบเป็นห่านจริงๆหรอห่านธรรมดา
ผมนี่โคตรห่านเลยครับ
ใช่หรอ
ธรรมดา
นั่นน่ะสิ
แพทติ้งว่าอยู่ไหน
นั่นน่ะดิหรือตายไปแล้ว
ล่างซ้ายกันล่างซ้ายล่างซ้าย
ประตู
ล่างซ้ายเหรอล่างซ้ายเหรอ ตามพี่เกม
ล่างซ้าย
แพทแพทแพท
factory ก็ไม่มีศพ
เอ้า
ผมบอกแล้วพี่เจมส์คิดว่าไง
อ้าว
เขาเป็นสารเตี้ยเขาเป็นสารเตี้ย
ยิงแพทเป็นแพทอ้าวไอ้เหี้ยกูนึกว่าเป็น sheriff โอเคงั้นงั้นผมไม่ชัวร์นะว่าพี่กายยังเป็น Canadian จริงหรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่รู้แล้ว
เอ้ย
ถ้าตายก็น่าจะ report ปะ
ก็ต้อง report เลยดิ
ผมมาจับได้ว่าพี่กายอ่ะยิ้มมุมปากตอนที่บอกว่า
เป็นงั้นจริงพี่ก็เชื่อน้องพีก็แหละ
แต่ตอนเนี้ย
บอกว่า
พี่จัดเป็นจริงเหรอ
พี่จ๊อบบอกเป็นห่าน
แต่ทำไมพี่จ๊อบไม่ตกกระจายอ่ะทำไมพี่จ๊อบถึงไม่ตกกระจุย
พร้อมกันนะอันนี้ผมบอกก่อนนะเราตกใจพร้อมกันนะ
ตกใจพี่ตกใจเออ
ใช่พี่จ๊อบสารภาพมา
เอาจริงนะตก เอาจริงนะตกใจอะไรฮะ
นั่นแน่ชัดเลย
รีบตายเหรอขวามืออ่ะพี่จ๊อบ
เอาเหรอผมไม่รู้
เพราะว่าพี่ไม่ใช่
เหลือเหลือที่
พี่เป็นโดโด้แน่เลย
เราขึ้นไปดูบนไอ้ร้านไอ้ตรงร้านเหล้าซ้ายบนกัน
พี่จ๊อบเป็นโดโด้แน่เลย
แต่ quest quest ผมว่าเหลืออันเดียว
นี่ไงเป็นร้าน report ไหม
report เลย report เลย
เจอศพสามที่ครับ
ทุกคนพี่พี่พี่หยุดหยุดน้องแพทน้องแพทน้องแพทคนเดียวเลย
ไม่หนู
บอกแล้วคนนี้เลยที่ผมสงสัย
หนูโดน
เหลือคนเดียวจริงอันนี้
หนูจำได้หนูจำได้แล้วเสื้อสีฟ้าคนร้ายคือเธอสินะไหนบอกว่าเราจะเป็น double แพทยังไง
ไม่หนูไม่ได้ฆ่าใครเลยหนูโดนขังอยู่ในห้องตำรวจออกไม่ได้นะหาทุกคนไม่เจอ
โดดจากร้านเหล้ามาห้องตำรวจก็ได้นะ
พี่จ๊อบบอกว่าเจอคนใส่ไอ้โม่งโดดท่อไอ้โม่งในมุมนี้ก็คือพี่กายนะเนี่ย ใช่ไหมพี่จ๊อบอย่างนี้เลยป่ะพี่หน้าตาอย่างนี้เลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่เลยครับ
หน้าตาอย่างนี้
ครับผมเห็นเลยครับลงท่อ
ไปงั้นพวกเราถ้าเกิดโหวตแพ้แล้วไม่ออกคือพี่จ๊อบแล้วเพราะพี่โอเคอันนี้จบแล้วนี้เรื่องเงียบเรื่องเงียบอันนี้เรื่องเงียบละ
หนูไม่ได้เป็น หนูไม่ได้เป็น
คุยจะเสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้นี้เดียวพี่เจมส์ไม่ทำ
โอ้โห
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ตาย กายได้มันตัวร้าย
เย้
จะเป็นห่านแบบว่าห่านห่านกัน
กูจะไม่ทำเฮียอะไรในชีวิตนี้ก็ช่างแล้วเว้ย
น้องพีน้องพีแม่งโคตรจะห่านเลย
ห่านห่าน
ผมบอกแล้วผมเลียวห่านจริง แล้วพี่กายยิ้มมุมปากจริง
เออกายมันหลอกพี่